าถูก ในมุมมองของคนจน รู้สึกว่าการศึกษาเนี่ย ทำร้ายเรามากทีเดียว เราเรียนเยอะมาก แต่สิ่งที่เรามาใช้ในชีวิต กลับไม่ใช่สิ่งที่เราเรียน ทำไมเราต้องสูญเสียเวลาอันมีค่าของชีวิตเกือบ20 ปีใช้เงินเป็นล้านเพื่อที่จะเรียนสิ่งที่เราจะไม่ได้ใช้ ผมจำได้ว่า ผมเกลียดคณิตศาสตร์มากแต่ผมก้มหน้าก้มตา เรียน sine cos tan เรียน pi r กำลังสอง แล้ววันเนี้ยผมยังไม่เห็นใครเลยในชีวิตที่ถอด square root ในชีวิต มีคนจำนวนมากรุ่นผมเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ป.1 จนถึงปริญญาตรี รุ่นผม60 คนไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษสักคนมีแต่ผมพอพูดได้งูงูปลาปลา ใจก็พูดได้ในเมื่อครูสอนยังพูดไม่ได้ แล้วเราเรียนทำไมอ่ะ แล้วเสียเวลาอันมีค่าของชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย อันนี้ ชีวิตของคนมีค่ามาก เวลาทุกนาที มันเป็นยิ่งใหญ่มาก แต่เรากลับทำให้มัน สูญเปล่าไปอย่างไร้ประโยชน์มาก พอผมมีลูกขึ้นมาเนี่ยผมเริ่มคิดถึงเรื่องการศึกษามากขึ้นว่า